สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หนูมาจากไหนครับ
หนูมาจากกรุงเทพค่ะโทษนะคะนี่ใช่พี่ประดิษฐ์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับพี่ชื่อประดิษฐ์เพชรแสนอนันต์
อ๋อ โอเคค่ะตาม
หนูอยากรู้เรื่องอะไรครับอยากรู้เรื่องอะไร
อยากรู้ว่าที่ที่หนูมายืนตรงเนี้ยค่ะพี่ดิษฐ์คะที่เนี่ยมันที่ไหนคะ
เอ่อพี่จะบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
เขาเรียกว่าสวรรค์บนดินถิ่นนครน่าน
สวรรค์บนดินถิ่นนครน่านมันมันคืออะไรอะคะ
อ๋อมันเป็นพื้นที่หลงเหลืออยู่ของใจกลางเมืองน่าน
ค่ะ
ใกล้ศาลากลางประมาณกิโลครึ่ง
ค่ะ
ใกล้สนามบินสองกิโลใกล้ตลาดสองกิโลใกล้ย่านการค้า และถนนโดยรอบ ห้าพัน กว่าไร่
ห้าพัน
มุมสูง มองทัศนียภาพสวยงามมาก เด่นคือว่ามีธรรมชาติมีต้นไม้มีป่า
อืม
มีสิงสารสัตว์พอสมควร สิ่งสำคัญที่อยากจะเล่าให้หนูนะคือทานน้ำเนี่ยถ้าเรากักตอนนี้กำลังมีแผนการน่านนะ ผู้ว่ากำลังมอบหมายให้ให้ทางป่าไม้ทำแก้มลิง สักหนึ่งร้อยไร่
ค่ะ
พอเก็บน้ำได้ปั๊บน้ำก็จะไม่ทะลักหลากท่วมเทศบาลน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ คอย ไหลเป็นทานน้ำไปเทศบาล มันก็จะกลายมีน้ำไหลตลอดปี ก็จะเป็นแหล่งเดินชมธรรมชาติดูนกดูไม้ดูทานน้ำหลายสิ่งอย่างหนูอยากจะรู้อีกไหมอย่างอื่น
อ๋อ
มันมันหลายอย่างนะไม่สามารถจะเล่าหมดมันคือคือสุดยอดอะนะที่เมืองน่านเนี่ยตรงนี้มันน่าจะเป็น จุดเด่นเอามากๆที่คนไม่เห็นไม่รู้นะ
ค่ะ
หนูคนกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อถ้ามาน่านก็พี่อยากจะแนะนำว่ามาเที่ยวตรงนี้นะ
ค่ะ
มาดูมาเห็นมาชมแล้วก็มาร่วมคิดร่วมทำร่วมกันรักษาน้ำไว้ที่สูงแล้วค่อยๆปล่อยแล้วมันก็จะกลายเป็นทานน้ำธรรมชาติ มันก็จะกลายเป็นห้องรับแขกมันก็จะไปคนนี่นั่นเจ้าของที่ดินไม่รู้ใครเป็นใครเยอะแยะ
ค่ะ
คงจะเป็นประโยชน์ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจเขา พี่ไม่มีที่ดินตรงนี้แต่พี่พอรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าของก็อยากกระซิบเจ้าของว่า
ค่ะ
มาทำเถอะมาทำห้องรับแขกใกล้สนามบินนี่เองนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลณที่อย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ที่นี่ที่ไหนนะคะเอ้ยขออีกรอบนึงค่ะ
สวรรค์บนดินถิ่นนครน่านนะครับ
ค่ะ
โชคดีนะครับหนูจ๋า
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับ ครับ